สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
งั้นแต่งกับข้าไหม ไม่ งั้นอย่างน้อยก็จูบทีนึง ไม่ได้ แค่จูบทีนึงก็ไม่ยอมแล้วยังกล้าบอกว่าชอบข้า ตอนอยู่ที่จวนหลาน เจ้าไม่ได้หัวใจแบบนี้นะ พอเถอะไม่จูบไม่แต่ง เรื่องพวกนี้จะพูดจาส่งเดชได้ไงเจ้ามีผู้ใจตั้งมากมายไม่จำเป็นต้องมีข้า แค่มีราชบุตรเขยกับรองราชบุตรเขยยังไม่พออีกเลย อยากให้ข้าไปหายาคุมกำเนิด อยากก็บอกว่าข้าเป็นของเจ้าทั้งที่เราไม่ได้เป็นอะไรกันเลย ยังบอกอีกว่าอยากแต่งงานกับข้าเจ้าชู้ที่สุด เจ้าต้องแกล้งข้าแน่ งั้นเรามาสร้างความสัมพันธ์กันดีไหม ขึ้นรถก่อนค่อยซื้อตั๋วทีหลัง ไม่เอา อาจารย์เคยบอกเขาว่า ผู้ที่ลุ่มหลงในความรักจะไม่มีความประสบความสำเร็จ ข้าจะกลายเป็นคนแบบเดียวกับพวกเขา ลืมว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ ดังนั้นองค์หญิง ก็แต่งงานไม่ได้ ข้าไม่อยากกลายเป็นผู้ชายที่นอนเฝ้าห้องหอรอให้ภรรยากลับมาเชยชมทุกวันทุกคืน อาจารย์ อาจารย์ข้าทำไม่ได้ เซียนหานฝึกฝนมา10 ปีแล้ว ข้าตัดสินใจติดตามอาจารย์ตั้งใจฝึกฝน ไม่มีความอาลัยต่อเรื่องทางโลกแล้ว ทำไมอาจารย์ยังไม่รับข้าเป็นศิษย์ เซียนหานยังทำสิ่งใดไม่ดีพอเหรอ เซียนหาน ข้าเคยดูดวงให้เจ้า เจ้ามีกรรมในโลกมนุษย์ที่ยังตัดไม่ขาด กรรมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ข้าไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือชี้นำได้ กรรมยังไม่ตัดขาด ไม่สามารถเข้าสำนัก ไม่สามารถฝ่าฝืนชะตาชีวิต เจ้าฝึกฝนกับข้ามาหลายปีแล้ว รู้ดีว่าสำนักเทียนชิงให้ความสำคัญต่อการรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เจ้าไปเถอะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า อาจารย์ให้ข้าไปเถอะ ได้ในเมื่ออาจารย์บอกว่าข้ามีกรรมในโลกมนุษย์ ข้าก็จะลงไปตัดขาดนั่นเสีย หากข้าตัดขาดกรรมได้แล้ว อาจารย์จะรับข้าเป็นศิษย์หรือเปล่า หากตัดขาดกรรมได้ ข้าก็ยินดีจะรับเจ้าเป็นศิษย์ หลังจากลงเขา ข้านะคิดว่ากรรมที่ว่าคือญาติสายที่บ้านเขา จึงไปหาพวกเขา คิดไม่ถึง พวกเขาเสแสร้งทำเป็นต้อนรับข้า แต่จริงๆแล้วกลับวางยาในอาหาร มาจับตัวข้าแต่งงานเพื่อแลกกับสินสอด หากไม่ใช่เจ้า ข้าคงไม่มีอะไรข้องเกี่ยวกับที่นี่นานแล้ว หลับแล้ว ถนนสายนี้ไม่ได้เดินง่ายอย่างที่คิด เจ้ายังต้องว้าวุ่นใจและลำบากอีกมากแค่ไหน ร่างเล็กๆร่างนี้ยังต้องแบกรับภาระอีกมากแค่ไหน ข้าควรทำยังไงกับเจ้าดี แต่อาจารย์ในโลกมนุษย์มีคนมากมาย ข้าจะรู้ได้ไงว่าใครคือกรรมของข้า ชะตาถูกกำหนดเอาไว้แล้ว เจ้าแค่ไปตามหาก็พอ ใครคือกรรมของเจ้า แต่เจ้า แค่มองก็รู้ รู้สึกตัวร้อนจัง ข้าคงเมาแล้วสินะ องค์หญิง อาจารย์ ศิษย์ด้วยความสามารถ กรรมนี้เกรงว่าชาตินี้คงตัดไม่ขาดแล้ว เวียนหัวจ้ะ ปากขององค์หญิงนุ่มจัง องค์หญิง องค์หญิง สบายจ้ะ โอ้โอ้โอ้ เซียนหาน เออ ข้าถูกเซียนหานจูบ เซียนหานอยู่ๆเจ้าก็เป็นฝ่ายเริ่ม ทำให้ข้าตกใจนิดหน่อย จะจับอะไรข้ายังได้อีก ทำไมเขาดูมึนๆ โถเอ้ย นี่ก็ดื่มคนเดียวหมดเลยเหรอ เซียนหานเจ้ามองมากใช่ไหม เปล่าข้าไม่ได้บอก เชิงบวกขนาดนี้เลยเหรอ งั้นก็อย่าโทษข้านะ เออ เอาอยู่ๆก็ได้สติซะงั้น ไม่ได้ ไม่ได้ องค์หญิงพอแค่นี้เถอะ ไม่ได้ เมื่อกี้กันที่กัดปากข้าไม่หยุด เจ้ากล้ามากนะ เซียนหาน ปากบอกก็ไม่ได้ แต่ร่างกายระทวยไปหมดแล้ว อย่าข้าปฏิเสธเจ้าไม่ได้ เซียนหานเมาจนไม่รู้ตัวว่าพูดอะไรออกมาสินะ <laughs> แต่นานๆทีจะเห็นท่าซื่อๆของเซียนหาน หรือเขาจะเป็นพวกที่เมาแล้วชอบพูดความจริง น่าสนุกดีแฮะ เซียนหานเจ้าชอบข้ามะ ไม่ชอบ เอ้ย ทำไมไม่เป็นอย่างที่ข้าคิดอ่ะ ก็เพราะเจ้าชอบลูบคลำข้า พอเจ้าลูบคลำตัวข้า ข้าก็ทรมาน ไม่ยุติธรรมเลย องค์หญิงนุ่มนิ่มมาก ฮะ ข้าเอาด้วย เอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ไม่คิดว่าเจ้าจะเป็นคนแบบนี้เซี่ยเจียนหาน ในหัวเจ้าคิดแต่เรื่องอะไรเนี่ย เอ้ยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเด้งดึงเด้งดึงอะ ภาพลักษณ์เปลี่ยนไปเกิดอะไรขึ้น ถ้าแค่เมาเหล้าก็ไม่น่าจะเป็นขนาดนี้ นายหวั่นไหวขนาดนี้หรือจะเป็นเพราะเหล้านั่น สูตรลับของเซียวไปสำหรับผู้ชาย เยี่ยม เซียวไปไอ้เจ้าเด็กบ้า ทำดีมาก <laughs> เซียนหานทรมานไหม เฮ้ จะทำอะไร วันนี้เจ้าไม่ได้สติข้าจะไม่ถือสา หากวันหนึ่งที่ข้าต้องการเจ้า ต้องเป็นตอนที่เจ้ามีสติ หลังจากนี้ไม่ว่าเจ้าจะแต่งงานกับคนอื่นหรือออกสนามรบ สิ่งที่ข้ามอบให้เจ้าได้มีแค่สิทธิ์ในการเลือก ส่วนผลที่ตามมาจะเป็นยังไงเจ้าต้องรับผิดชอบเอง อย่า เดี๋ยวคนบ้าหยุดเด้อ ยังทำการบ้านไม่เสร็จเลย แบบปล่อย ข้าไม่อยากทำการบ้านที่นี่ การบ้านเยอะมาก จริงเหรอ ทำตรงไหนไม่ได้ล่ะเดี๋ยวก็สอนให้